สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆวันนี้คุณลูกค้าขาสั่งซื้อห้าผืน สั่งซื้อห้าผืนห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้านะผ้านะคะที่เราเลือกนำมาใช้นะคะจะเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้เนาะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าขานำมานะคะแปรรูปนะคะในรูปแบบของผ้าพันคอขาวม้าค่ะผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะคุณลูกค้าขาราคานะคะคุณลูกค้าขาราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทขนาดหน้าผ้าสามสิบห้าเซนความยาวมาตรฐานอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะนำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะสนใจสั่งซื้อนะคะมอบเป็นของที่ระลึกคุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกงานอุปสมบทของที่ระลึกงานเกษียณคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้านะคะชอบใช่ไหมชอบผ้ารุ่นนี้แหละอยากนำไปทำเป็นของชำร่วยงานแต่งคุณลูกค้าขาได้เลยจ้ะสั่งทำห้าสิบชิ้นขึ้นไปสั่งทำห้าสิบชิ้นขึ้นไปวันนี้คุณลูกค้าขาป้ายชื่อโลโก้ตรงนี้ป้ายชื่อโลโก้ตรงนี้จัดทำให้ฟรีนะคุณลูกค้าขาเราก็จะเขียนชื่องานคุณลูกค้าเลยเนาะของที่ระลึกงานอุปสมบทนะคะใส่ชื่อนะคะใส่ชื่อสถานที่แล้วก็ใส่วันที่ด้วยนะคะข้อความสูงสุดสี่บรรทัดข้อความสูงสุดได้ถึงสี่บรรทัดสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆงานผ้าไทยผ้าทอผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆแบบนี้ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะมอบเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกของที่ของชำร่วยจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราขอบพระคุณทุกๆออเดอร์ที่สั่งทำขอบพระคุณทุกๆออเดอร์ที่สั่งซื้อเข้ามาสั่งทำห้าสิบชิ้นขึ้นไปนะคุณลูกค้าคะ มีโอนมาจำครึ่งหนึ่งนะ ห้าสิบชิ้นขึ้นไปก็คือ ห้าพัน บาทคุณลูกค้าต้องโอนมาจำ สองพันห้าร้อย บาทคุณลูกค้าต้องโอนมาจำ สองพันห้าร้อย บาทนะคะคุณลูกค้านะแล้วก็รองานนะคะก็ประมาณนะคะไม่เกินสามสิบวันไม่เกินสามสิบวันคุณลูกค้าคะอย่างเร็วรวดเร็วที่สุดก็ประมาณสองสัปดาห์ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะมองหาของที่ระลึกนะคะของขวัญของฝากคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณทุกๆออเดอร์ที่สั่งซื้อที่สั่งทำกันเข้ามานะคะตอนนี้นะคะรองานอยู่ประมาณสองสัปดาห์นะคะถึงนะคะสี่สัปดาห์นะคะตอนนี้นะคะกำลังรันคิวให้อยู่ยังได้อยู่นะคุณลูกค้าจ๋าติดต่อสั่งซื้อติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยของที่ระลึกงานเกษียณจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ